โอ้ยเนาะ โทรศัพท์แม่ยิ่ง เปิดอันนี้ไม่ได้อยู่เปิดช้าอยู่
นู่นนู่น
กดไปโดนปิดเครื่อง
โอ้ย
ใช่
ไอ้ ตรงนี้เยอะแยะ
เดี๋ยวดูฝั่งนี้มัน เรียงฝั่งนี้ เห็นบ่เนาะ
เห็น เห็น นี่ ฝั่งนี้ก็ได้อะ
เดี๋ยว ฮัลโหล มาเป็น
How are you?
เออโอ้สั่นขนด้วย ดิไปเราต่อ
กูไม่รู้จักภาษามึง
อืม มีตัวสีดำด้วย
พอพอนุพอนุพอ
ตัวน้อย
Are you my friend?
ๆบงหูจัก นี่อยู่มีข้างในอยู่ข้างในอยู่เยอะแยะเนี่ยตัวเล็กตัวน้อยอยู่ข้างใน
เป็นอีกพันยังไงเขาไม่มารวมกัน
เครื่องตาย เปิดช้าขนาดนี้เนี่ยตายแล้ว
ลุงป้าซูมได้เยอะอะ
ถ่ายรวมก็ถ่ายพวกป้าเลยดิเดี๋ยว วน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 มาถ่ายหน้าป้า
มาคุณพูดถึง
ถ่ายป้า เนี่ยถ่ายป้า ก็ขับไปดูใกล้
มองหน้า
ป่านนี้มันยังไม่มาอยู่
ดูมันมองหน้าแม่ดูมันมองหน้า
เดียวเลย ถ่าย
แม่แม่ดูมันมองหน้า ดูมันมองหน้า
ถ่ายนั่นเดี๋ยวถ่าย นะถ่ายภาพวะ
ตรงนี้
ถ่ายภาพได้ด้วยยังไง ถ่ายวีดีโอด้วยถ่ายภาพด้วยยังไง
นี่
แชะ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 